สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ก็ในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 นี้นะคะ ดาวพระราหูกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ เรียกว่ากำลังจะย้ายออกจากการทับลัคนาราศีเกิดของคุณแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าชาวเมษหลายๆคนก็อาจจะได้ยินได้ฟังคำทำนายมาจากหลายๆช่องกันแล้วนะคะเอาล่ะถ้ายังไม่รู้สึกเบื่อนะคะ ก็ลองมาฟังคำพยากรณ์จากช่องพี่คิม563 ของเราได้นะคะ เอาล่ะค่ะชาวเมษคะการย้ายครั้งนี้ของดาวพระราหูนั้น ก็นับว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีมากกว่าเสียนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระราหูเดิมจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็จริงอยู่ แต่ด้วยความที่เป็นดาวบาปเคราะห์นั้น ก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะคะตลอดเวลาที่เข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ แน่นอนค่ะว่าจะมีโชคดีเข้ามาบ้างนะคะ หลายคนก็ถูกหวยนะคะ บางคนก็อาจจะได้เงินได้โชคแบบฟลุกๆเข้ามาบ่อยมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันค่ะผลในทางร้ายนั้นก็กลายเป็นว่าในหลายๆท่านเนาะชาวเมษคุณจะเกิดความหลงผิดได้ง่ายค่ะ บางคนก็กลายเป็นคนติดการพนันติดเพื่อน ติดยา หรือพาตัวเองเข้าสู่เส้นทางของอบายมุข เพราะว่าราหูที่ทับลัคนานั้นนะคะ จะทำให้เจ้าชะตา จะเป็นคนที่เชื่อคนง่าย จะหูเบา จะใจอ่อน จนทำให้มีคนเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณไปอย่างมากมายเอาละค่ะ เมื่อดาวพระราหูเข้าไปอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นภพวินาศนั้นนะคะ อย่างน้อยที่สุดในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ จะไม่ทำอะไรสุดโต่ง และก็จะมีสติมากกว่าเดิมนะคะ หรือหากชาวเมษท่านใดที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ มีโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังนะคะ เมื่อราหูได้ย้ายออกไปนั้นก็นับว่าอาการป่วยของคุณจะดีขึ้น คุณจะหาหมอที่ถูกกับโรคได้สักทีนะคะ หรือในบ้านใครนะคะ ที่อาจจะมีคนแก่คนเฒ่ามีคนป่วยไข้อยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นเช่นกัน ทำให้คุณจะไม่ต้องไปแบกรับภาระหนักมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ และนอกจากนี้เนาะถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้คนที่เคยเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินจะหายออกไปจากชีวิตด้วยเหมือนกัน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะที่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองแย่นะคะ ต้องเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท ฝ่ายยอมเขาอยู่ข้างเดียวมาตลอดก็กลายเป็นว่าจากนี้ไปจะหูตาสว่างมากขึ้นนะคะจะไม่หลงรักไม่คลั่งรักคนที่ไม่ดีอีกต่อไปแล้วดังนั้นก็แปลว่าหลังจากที่ดาวพระราหูยกย้ายออกไปนั้นชาวเมษทั้งหลายก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ด้วยความสดใสที่มากขึ้นจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าดาวบาปพระเคราะห์ดวงใหญ่ดวงนี้กำลังจะเคลื่อนออกจากตำแหน่งตัวตนของคุณนั่นเองค่ะแต่ทีนี้นะคะการที่ดาวพระราหูย้ายเข้าไปในวินาศนั้นนะคะก็ถือว่าจะยังมีความเป็นพินทุบาทอ่อนๆแฝงอยู่นะคะดังนั้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระวังก็มีเช่นกันนะคะราหู2 4ซ้ำแทรกซ้อน12นั่นก็แปลว่าหากดาวพระราหูโคจรเป็น2เป็น4และเป็น12กับดวงชะตาถือว่าจะเป็นเกณฑ์ทุระทุรานะคะแปลว่าเจ้าชะตาจะเจอกับเรื่องทุกข์ๆยากๆเข้ามานะคะโดยเฉพาะชาวเมษนั้นจะเป็นเรื่องของลาภผลค่ะก็อย่างที่เราอาจจะได้เห็นข่าวในช่วงนี้เนาะว่าที่ถูกหวยกันไป30ล้านเนาะซื้อทางออนไลน์ส่งกันปลายทางแล้วแม่ค้าเอาไปขายต่อนะคะถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าสุดท้ายใครจะได้หวยชุดนี้ไปชาวเมษก็เช่นกันค่ะพอดาวลาภะมาเป็นวินาศนะคะบางทีได้เงินได้โชคมาแต่มันก็จะมาพร้อมกับความวุ่นวายค่ะบางคนอาจจะได้มรดกได้สินทรัพย์นะคะจากครอบครัวแต่คุณก็ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลก่อนถึงจะได้มาอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นความทุกข์ยากๆที่เข้ามาแต่ว่าสุดท้ายคุณจะได้รับลาภผลนั้นนะคะและราหูในวินาศนั้นนะคะก็ยังแปลว่าชาวเมษทั้งหลายจากนี้ต่อไปคุณมีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากทางไกลค่ะและก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศนะคะและถ้าหากคุณมีโอกาสได้เงินได้โชคยังไงก็ตามนะคะถูกหวยรางวัลใหญ่ก็ตามนะคะขอให้คุณเก็บมันไว้เป็นความลับค่ะรวยแล้วอย่าไปอวดไปอ้างนะคะแล้วคุณจะไม่มีอุปสรรคไม่มีศัตรูเข้ามาเพราะคุณอย่าลืมนะคะว่าในตอนนี้ดาวพฤหัสยังโคจรเป็นราชาโชคกุมลัคนาราศีเกิดของคุณไปจนถึงเมษายนปีหน้าค่ะดังนั้นแม่หมอถือว่าไม่มีใครจะดวงดีเท่ากับชาวลัคนาราศีเมษอีกแล้วเนาะแต่ก็เอาล่ะเนาะบางจังหวะของชีวิตมันก็อาจจะมีเหตุให้เกิดปัญหาเข้ามามีความติดขัดเข้ามานะคะก็ขอให้คุณมีสติกำกับระมัดระวังตัวอยู่เสมอแล้วสุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีเมษก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีอยู่เสมอนะคะ เอาละค่ะทีนี้ในช่วงท้ายคลิปนะคะแม่หมอก็จะเสริมให้นิดนึงนะคะเผื่อใครที่อาจจะรู้สึกว่าชีวิตในช่วงที่ผ่านมามันแย่มันเหนื่อยมันทุกข์นะคะมันหาทางออกไม่ได้แล้วยังต้องกลัวราหูนะคะที่จะมาเป็นพินทุบาทอยู่ในวินาศเป็นเวลาอีก18เดือนนะคะถ้าใครที่รู้สึกว่ามันไม่สบายใจนะคะก็จากคำสอนของท่านหลวงปู่ล่าเขมปโตนะคะซึ่งแม่หมอก็จะยึดถือเป็นเครื่องนำทางมาโดยตลอดนะคะท่านก็ได้สอนเอาไว้ว่าบุญไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์หากช่วงใดดวงดีบุญก็จะหนุนนำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและหากช่วงใดที่ดวงไม่ดีบุญนี่แหละจะคอยอุ้มชูให้เราไม่ตกอับตกต่ำนะคะ นั่นก็แปลว่าบุญที่คุณได้สร้างได้ทำนี่แหละจะเป็นบุญญาฤทธิ์นะคะคอยอุ้มชูดวงชะตาและถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์แต่เราก็สามารถที่จะสร้างบุญญาฤทธิ์ให้กับตัวเองได้และการทำบุญนั้นเราสามารถที่จะทำได้ทุกที่ทุกเวลาบางอย่างไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะเช่นการรักษาศีลนะคะอยู่ในศีลห้าการเจริญภาวนาการสวดมนต์แผ่เมตตานะคะการทำสมาธินี่ก็ถือว่าจะเป็นบุญญาฤทธิ์คุ้มครองดวงชะตาของคุณแล้วนะคะแต่ถ้าหากใครที่อาจจะมีกำลังทรัพย์นะคะคุณก็สามารถที่จะทำทานทำบุญบริจาคได้ตามกำลังศรัทธานะคะให้ในสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจค่ะของแบบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะขอแค่เราทำอย่างสม่ำเสมอจนติดเป็นนิสัยแล้วชะตาชีวิตของคุณจะไม่ตกต่ำจะไม่ลำบากจะแคล้วคลาดปลอดภัยถึงคราวร้ายมันก็จะไม่หนักมากนะคะและเมื่อถึงจังหวะที่ชีวิตของเรานะคะอยู่ในขาขึ้นนะคะมีวาสนาที่ดีนะคะบุญที่เคยทำสะสมมาตลอดนี่ล่ะค่ะจะช่วยหนุนนำนะให้คุณได้มากกว่าเดิมให้คุณได้ไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าคนอื่นเรียกว่าจะมีชีวิตที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เอาล่ะสุดท้ายนี้นะคะแม่หมอก็ขอความกรุณานะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ใจดีนะเป็นคนสวยคนหล่อคนน่ารักนะคะก็ช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่คิม563กันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานให้กับผู้จัดทำคลิปนี้กันนะคะเอาล่ะยังไงนะคะแม่หมอขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ